สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตาม ว พี เอ รอบการประเมินครั้งที่หนึ่งของผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ่อวินลิขิตราชบำรุง วันนี้กระผมขอนำทุกท่านรับชมผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการกนกรักสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ่อวินลิขิตราชบำรุง ขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ นางกนกรักสุวรรณเริ่มบรรจุเข้ารับราชการครูในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ แปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ โรงเรียนบ้านหนองไร่ จังหวัดระยอง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบ่อวินลิขิตราชบำรุง ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม นโยบาย ผู้อำนวยการกนกรักสุวรรณได้ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เช่น การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย การยกระดับคุณภาพการศึกษา การสร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย การส่งเสริมสนับสนุนวิชาชีพครู มีการดำเนินการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบโครงการและในกิจกรรมต่างๆ และรายงานข้อมูลไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งมีผลการปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ครับ ผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง การบริหารงานวิชาการ ผู้อำนวยการกนกรักสุวรรณเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ในการบริหารโรงเรียน ด้วยความอดทน ขยันหมั่นเพียร มุ่งมั่นพัฒนาการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ นำองค์กรไปสู่ความสำเร็จตามนโยบายและเป้าหมายทางราชการ โดยการสนับสนุน ส่งเสริมให้มีการจัดการเรียนการสอนแบบ Hybrid Learning ที่มีการเรียนรู้ในห้องเรียนและนอกห้องเรียน มีความตระหนักถึงความสำคัญในการเตรียมนักเรียนให้เป็นนักเรียนยุคใหม่ และการจัดการเรียนการสอน ห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ Junior English Program หรือ เจ อี พี เพื่อรองรับทักษะด้านภาษาและเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านบ่อวินลิขิตราชบำรุง จึงดำเนินการพัฒนาตามนวัตกรรมของโมเดล One Win Model พัฒนา สาม โมเดล สู่โรงเรียนคุณภาพในเขต อี อี ซี ได้แก่ Modern Management การบริหารจัดการยุคใหม่ Modern Teacher ครูยุคใหม่ และ Modern Student นักเรียนยุคใหม่ นางกนกรักสุวรรณได้ปฏิบัติหน้าที่บริหารและพัฒนางานวิชาการ โดยการนิเทศการสอนของคณะครูเป็นประจำทุกเดือน เพื่อรับทราบวิธีการและปัญหาในการดำเนินการจัดการเรียนการสอน และนำมาปรับปรุงแก้ไขร่วมกันในครั้งต่อไป รวมถึงการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มในตำแหน่งครูผู้ช่วย การประเมินเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะของคณะครูในโรงเรียน การเข้าร่วมพิธีลงนามความร่วมมือทางวิชาการ ในกิจกรรมเปิดบ้านสวนชล Carnival Open House เอส เค ซี สองพันยี่สิบสี่ กับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรี เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาต่อของนักเรียนโรงเรียนบ้านบ่อวินลิขิตราษฎร์บำรุงต่อไป การบริหารงานบริหารทั่วไป การบริหารงานบริหารทั่วไป ผู้อำนวยการได้ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่ต่างๆ ปรับปรุงระบบไฟ ระบบน้ำดื่ม อาคารเรียน รวมถึงปรับปรุงภูมิทัศน์ ทั้งโดยรอบ ทั้งภายในและภายนอกอาคารเรียน และมีการประสานงานกับหน่วยงานภายนอก ได้แก่วัด ชุมชน และบริษัทห้างร้านต่างๆ เพื่อร่วมมือกันในการพัฒนาโรงเรียนบ้านบ่อวินลิขิตราษฎร์บำรุง การบริหารงานงบประมาณ ได้บริหารงบประมาณตามแผนปฏิบัติงานประจำปี และขอรับการสนับสนุนปรับปรุงและซ่อมแซมอาคารสถานที่ และทุนการศึกษานักเรียนจากหน่วยงานภายนอกอยู่เสมอ และได้ส่งมอบให้นักเรียนทั้งหมด สามร้อยหกสิบเจ็ด ทุนตามความประสงค์ของผู้บริจาค การบริหารงานบุคคล ได้ปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดีและเป็นพลเมืองที่ดี มีการมอบของขวัญเพื่อเสริมกำลังใจเนื่องในโอกาสต่างๆ รวมถึงการรักษาประเพณีวัฒนธรรมไทย โดยนำคณะครูร่วมงานกับชุมชนอย่างสม่ำเสมอ มีการประเมินผลในการปฏิบัติหน้าที่ของคณะครูโรงเรียนบ้านบ่อวินลิขิตราษฎร์บำรุง ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูเข้าร่วมอบรม การสัมมนาเชิงวิชาการและเชิงปฏิบัติ เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถ และนำมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและศักยภาพให้กับตนเอง สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ได้ดำเนินการตามแผนการปฏิบัติการโรงเรียนบ้านบ่อวินลิขิตราษฎร์บำรุง และบริหารงานเป็น สี่ ด้าน ได้แก่ ด้านการบริหารงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านการบริหารงานงบประมาณ และด้านการบริหารงานบริหารทั่วไป โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน มุ่งเน้นผลงานตามยุทธศาสตร์ผ่านกระบวนการ พี ดี ซี เอ มีวิสัยทัศน์ในการบริหารจัดการ เพื่อพัฒนาการศึกษาโดยเน้นผู้เรียนเป็นตัวตั้ง เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา รวมถึงการส่งเสริมพัฒนาครูให้เป็นครูมืออาชีพ มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายและทันสมัย สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้อำนวยการได้นำพรหมวิหารสี่ อันได้แก่คุณธรรมประจำใจอันประเสริฐ ใช้กำกับความประพฤติประกอบด้วย ประการที่หนึ่ง เมตตา อันได้แก่ความรักใคร่ปรารถนาให้เป็นสุข มีจิตแผ่ไมตรี และประโยชน์ต่อผู้อื่น ประการที่สอง กรุณา อันได้แก่ความสงสาร คิดช่วยให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ เพื่อบำบัดความทุกข์ยาก ประการที่สาม มุทิตา อันได้แก่ความยินดี เมื่อผู้อื่นเป็นสุข ไม่อิจฉาริษยา และประการที่ สี่ อุเบกขา อันได้แก่ความวางใจเป็นกลาง มีจิตใจเที่ยงธรรม ไม่เอนเอียงด้วยความรัก โดยได้ใช้หลักในการออกเสียงส่วนใหญ่ในการตัดสินใจ มีการประชุมเพื่อสรุปประเด็นต่างๆ ร่วมกัน ผลงานและความภาคภูมิใจ ผลงานตนเอง หนึ่ง ได้รับการคัดเลือกเป็นครูชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา สอง เป็นผู้สำเร็จหลักสูตรครูผู้สอนประวัติศาสตร์ชาติไทย จากกระทรวงมหาดไทย สาม ได้รับรางวัล Innovation ชน สาม Award สองพันยี่สิบสาม รางวัลชนะเลิศระดับทอง ผลงานของคณะครู หนึ่ง นางกิติยานาทองหล่อ ได้รับการคัดเลือกเป็นครูชนคนคุณธรรม ประเภทครูระดับดีเยี่ยม สอง นางทัศยาเมืองนาถ นางศศิมาพรยอดเสนา ได้รับคัดเลือกเป็นครูชนคนคุณธรรมประเภทครูระดับดี สี่ นางสาวพรพันธ์ชไม้ และนายสุวิทย์อ่อนเนตร เป็นผู้สำเร็จหลักสูตรครูผู้สอนประวัติศาสตร์ชาติไทย ในโครงการประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทย ห้า นายสมพงษ์แซ่ว้า ได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียนในการแข่งขันคิดเลขเร็ว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง หก นางฟาติมะแสงวิมาน และนางศศิธรขวัญหลาย ได้รับรางวัล ครูผู้ฝึกสอนในการแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ไซโชว์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศ ผลงานของสถานศึกษา หนึ่ง ได้รับรางวัลระดับเงิน ในการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สอง ได้รับรางวัลชนะเลิศ ในการประกวดประดิษฐ์กระทง ประเภทประชาชนทั่วไป จากองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน ผลงานนักเรียน หนึ่ง เด็กชายอนุโชคสามโย ได้รับรางวัลชนะเลิศ ในการแข่งขันคิดเลขเร็ว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม สอง เด็กหญิงรสธรทิพย์สวัสดิ์ เด็กหญิงธิตาธรคำมูลคอน และเด็กหญิงสุรางคณาหาสุข ได้รับรางวัลชนะเลิศ ในการแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ไซโชว์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม สาม เด็กหญิงสุนิสารองเย็น ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน ในการแข่งขันตามโครงการการพูดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษระดับประเทศ สี่ นางสาวสาวิตรีชื่นคุ้ม นางสาวปรวีห้วยใหญ่ และนายสรายุทธจาล่า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในการประกวดประดิษฐ์กระทง ประเภทเด็กและเยาวชน ผลงานที่คาดว่าจะเกิดขึ้น หนึ่ง การเปิดห้องเรียนพิเศษ Junior English Program หรือ เจ อี พี เต็มรูปแบบ สอง โรงเรียนบ้านบ่อวินลิขิตราชบำรุง ผ่านการประเมิน การประกันคุณภาพภายนอกรอบที่ ห้า สาม โรงเรียนบ้านบ่อวินลิขิตราชบำรุง กำลังดำเนินการโครงการก่อสร้างอาคารเรียนคสลสี่ชั้น ใต้ถุนโล่ง สิบแปด ห้องเรียน ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี และ สี่ นักเรียนโรงเรียนบ้านบ่อวินลิขิตราชบำรุง ได้รับการคัดเลือกให้เข้าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ ระดมความคิด และเชื่อมสัมพันธไมตรีกับคณะครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง บริษัทห้างร้าน ตลอดจนหน่วยงานทั้งทางภาครัฐและเอกชน ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีอุดมการณ์ที่ส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาร่วมกัน พัฒนาโรงเรียนบ้านบ่อวินลิขิตราษฎร์บำรุง ให้เป็นโรงเรียนที่พร้อมรองรับนักเรียนเข้าสู่ระบบการศึกษา ที่สรรสร้างผู้เรียนให้มีทักษะความสามารถในด้านต่างๆ ยึดมั่นคุณธรรมจริยธรรมเป็นสำคัญ สู่การเป็นพลเมืองโลกที่มีประสิทธิภาพ และเป็นคนคุณภาพของสังคมต่อไป